100เนี่ยครับ
ฮะ
มันจะมีพวกอาการเครื่องเหมือนเสียงเครื่องต๊อกๆนะครับอาจารย์ อันนี้คือมันเป็นเรื่องจริงนะครับว่าอันนี้ผมขับอยู่เนี่ยในรถเนี่ยผมจะได้ยินเสียงเหมือนแบบแผ่วเบาๆนะครับมันจะดังรัวนะครับเข้ามาประมาณทางฝั่งขวามือนะครับ
ดังรัวๆทางขวา
คือ ใช่ครับคือเขาบอกมันมาจากพวกข้อเหวี่ยงอะไรนี้หรือเปล่าครับอาจารย์
ฮะ ไม่ตรงนั้นไอ้ดังลักษณะนั้นเนี่ยมันเป็น ดังของตัว catalytic ที่อยู่ทางใต้ท้องเราอ่ะเพราะมันจะมาทางขวานะฮะ
ครับครับใช่ครับถ้านั่งทางฝั่งคนขับนะครับอาจารย์
นั่นแหละครับนะฮะจะเป็นตัว catalytic ครับเสียงมันเพราะว่าข้างในตัว catalytic เนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนกับหม้อพักปกติธรรมดามันจะเป็นในลักษณะเหมือนกับคล้ายๆกับรังผึ้งนะฮะเป็นเหมือนรูรังผึ้ง และบางทีมันก็จะมีการกระพือหรือขยายตัวนั้นอันนั้นเสียงเหล่านั้นที่เกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่า ตัวไส้ของมันเนี่ย มันเกิดการให้ตัวได้ นะไส้ที่อยู่ภายในตัว โลหะที่ครอบอยู่นะครับ
ครับ
เพราะว่าไส้เนี่ยตัวเฉพาะตัว catalytic ตัวเนี่ยน้ำหนักในอย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่า3กิโลฮะ2กิโล3กิโล จะอยู่ประมาณนี้ฮะ
แล้วคือนี้ถ้าเกิดมันมีปัญหามันจะมีผลเสียกับเครื่องไหมครับ
มันไม่เกี่ยวตัว catalytic เพราะว่า catalytic มันจะมีเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิคอยแจ้งผล ว่าอุณหภูมิได้ที่หรือไม่ได้ที่ได้ความร้อนได้หรือยังมันจะมีเรื่องของการจ่ายน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ
ไม่เพราะว่าบางคนนะครับเพราะว่าเขาไปเคลมเครื่องอะไรเงี้ยครับอาจารย์ ว่าเพราะว่าเขาเอาไปเช็คอย่างเงี้ยเคลมเครื่อง up bearing อะไรกันเนี่ยครับเกลื่อนเลยครับเห็นเขาว่ากันนะครับเพราะว่าผมเข้า
ไปเคลมเหรอฮะ มันก็ไม่
ใช่ครับเพราะว่า
ได้มีปัญหาอะไรนี่ครับกับตัวเครื่อง กับตัวเครื่องมัน
ผมลองเอาไปให้ศูนย์เช็คเขาบอกว่าปกติแต่ผมแบบเหมือนแบบจิตตกนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงมัน
ลองดูฮะไออย่างตัวถ้าเป็นปัญหาที่
แผ่วๆเข้ามานะครับ
catalytic นะครับเราสามารถเคาะเราก็ได้ยินแล้วมันก็จะแทรกแทรกแทรกอยู่นั่นนะฮะในตัว cat นะฮะ มันจะดังอยู่ลักษณะนั้น แล้วก็ถ้าเป็นปัญหาบางคนเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยครับไอตัวกาดโลหะที่กันความร้อนของท่อไอเสีย บางทีมันก็มีเหมือนกันบางทีมันก็ดังเป๊ะปะเป๊ะปะเป๊ะปะอะไรบางทีเราเอ๊ะมันทำไมเครื่องยนต์มันดังอะไรแบบนั้นจริงๆไม่หรอกครับมันเป็นกาดที่มีการขยายตัวและหดตัวได้มันเป็นโลหะกันความร้อน พวกนี้จะขยายตัวและหดตัวเร็วแล้วก็จะเกิดเสียง ครับ
ครับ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 ผมขอบคุณมากครับอาจารย์
นะ ครับผมครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่
ครับสวัสดีครับ
ครับนะ
ะ
ครับ
สายต่อไปรับสายคุณอรุณีนะคะ สวัสดีค่ะคุณอรุณีคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอรุณี
คุณพิธีกรทั้งสองคน
ฮะ
คืออย่างนี้ค่ะดิฉันใช้ D-Max 05 อยู่นะคะ
ครับ
ตอนนี้เวลาเปลี่ยนเกียร์จะมีเสียง it at it at เนี่ยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ
ไออีทแอดนี่มันอยู่ที่เท้าใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ไปเอาสเปรย์ฉีดนิดนึงครับสปริงฮะ
อ๋อไม่ต้องเข้าศูนย์ใช่ไหม
ไม่จำเป็นนะครับ แนะนำว่าเอา สเปรย์สารพัดประโยชน์นะครับ
อืม
ฉีดตรงไหนคะ
ฉีดตรงก้านคันมันจะเป็น มันจะมีคันเหยียบใช่ไหมฮะแล้วมีก้านตัวนี้ตรงส่วนของก้าน
อ๋อตรงคาร์ใช่ไหมคะ
ข้างบนนะฮะมันจะมีสปริงอยู่ฮะ
อ๋อแล้วซื้อที่ไหนคะเนี่ย
ครับ ทั่วไปครับร้านโชห่วยไอ้ร้านที่เกี่ยวกับขายน้ำมันเครื่องร้านหรือว่าถ้าไปห้างคุณเอาดีไปห้างเนี่ยมันจะมี accessory corner เป็นที่เป็น corner ที่เกี่ยวกับรถอ่ะ
อ๋อ
นะฮะมันก็จะมีขายนะฮะ
บอกเขาว่า
ก็เอาสเปรย์สารพัดประโยชน์นะฮะมันก็จะมีบอกเขาก็จะบอกเลยว่ามันมีหลายยี่ห้อนะฮะผมเลยไม่ได้พูดถึงยี่ห้อ
อ๋อไม่ต้องเข้าศูนย์เนาะ
ไม่จำเป็นครับตรงนั้นไม่จำเป็นเลยฮะไม่
เหรอ เออแล้วถามอีกรุ่นหนึ่งนะคะ
ครับ
ฟอร์ดค่ะรุ่นใหม่5 ประตูอะดีไหมคะ
เฟสต้าเลยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวที่เรียกว่า ดังที่สุดละนะณขณะนี้นะฮะของในรุ่นในรถในกลุ่ม
ค่ะ
ใช
เดียวกันเพราะว่า
่
เรื่องของระบบเกียร์นะครับก็คือเกียร์อัตโนมัติของเขาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกเป็น dual clutch เป็นการทำงานที่เวลาเกียร์ คุณอรุณีขับรถเกียร์อัตโนมัติเคยขับไหมครับ
ขับค่ะ
อืม
เกียร์อัตโนมัติที่เป็น torque converter ธรรมดาเนี่ยรอบมันจะเวลาเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนทีมก็ตกทิ้งแล้วก็ขึ้นตกทีแล้วก็ขึ้น
อ๋อ
แต่ไอ้เจ้าไอ้เนี่ยมันจะไปของมันแบบขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยนั่นก็คือผลที่ได้ก็คือเรื่องของการทำงานที่ต่อเนื่องและก็ทำให้เกิดความประหยัด ด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของไอ้ระบบเกียร์ของตัวนี้แล้วก็แต่ว่าคือรูปร่างอะไรต่างๆมันโอเคสวยล่ะนะฮะแต่อาจจะแพ้ไอ้ตรงตัวสี่ประตูนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบบ5ประตูท้ายมันจะลาดๆนะฮะมันจะเสียพื้นที่ใช้สอยไปหน่อย
ใช่ข้างหลังนั่งได้สองคน
แต่ว่าถามว่าสวยไหมสวย
ข้างหลังนั่งได้สอง
นะฮะเพราะว่ามันมีไฟ ที่อยู่ตรงเสาซีนะฮะตรงนั้น
ค่ะค่ะแล้วอะไรแพงไหมคะ
โอ้เยอะฮะไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่ารถตัวนี้ขายได้เยอะมากๆนะฮะ
ได้รับความนิยม
อ๋อ
ใช่ฮะมันเหมือนกับเป็น
มากค่ะ
demand supply ก็คืออะไรที่มันมีในตลาดเยอะอะไหล่มันก็มีเพียงพอต่อการป้อนนะฮะแล้วก็ราคาถูกด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากซื้อสเปรย์อะไรนะพูดใหม่
อะไรนะครับ
สเปรย์อเนกประสงค์ค่ะ
สเปรย์ อ๋ออัน
โซเน็กนะโซเน็กนะฮะบอกเขางั้นฮะว่า
อ๋อแล้วฉีดตรงไอ้คาร์ดมันได้ไหมคะ
ตรงโคนนะฮะตรงโคนของคันเหยียบครับฮะ
อ๋อแล้วก็จะหายเนาะ
ครับ ครับผม
จ้ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะอยากทราบว่าอาจารย์เป็นกูรูแบบนี้แล้วอาจารย์เลือกใช้รถอะไร
<laughs> ไม่บอกครับ
<laughs> เดี๋ยวจะเจอใช่ไหมคะ
จริงๆมันมีหลายแบบผมมี
ใช่ไหม
หลายอย่างผมมีหลายตัว
<laughs>
นะก็คือ มันต้องบอกว่า
ค่ะ
พอสูงสุดแล้วสู่สามัญไง
ค่ะ
เมื่อก่อนมันก็คือก็ใช้รถธรรมดาธรรมดาแล้วก็เริ่มที่จะไปเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันเรื่องอะไรมันมีเรื่องตั้งแต่เลสซิ่งนะ
อืม ค่ะ อือฮึ อืม
เอาเป็นว่ารถคันแรกในชีวิตผมเนี่ยก็คือ โฟกเต่านี่แหละครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เคยเอาไปแข่งขันที่ สนามบินดอนเมืองตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีโครงการที่เรียกว่าร่มเกล้า
อืม ค่ะ
นะก็คือมีการซื้อสลักร่มเกล้า
อ่า
แล้วก็ไอ้โฟกตัวเนี้ยก็เขาเป็นโฟกที่ทำแบบ พอส
ค่ะ
จะทำเป็นปลาหางปลากระเบนใหญ่ๆพอสนะโฟกตัวนั้น
อ่า ค่ะ
แต่มันก็มาเรื่อยๆครับมาเยอะแยะหลายคันฮะ
อืม งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้เป็นสกู๊ปสักวันหนึ่งนะคะรถของอาจารย์รวิพลอะไรอย่างนี้เนาะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะอ้าวรับสายต่อไปจากฉะเชิงเทราคุณน้องคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณน้อง
เชิญค่ะ
อาจารย์อยากถามไอ้ อีสูรุ่นที่ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมมาเป็นดราก้อนผมจำปีไม่ได้
รุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมของอะไรนะฮะ
ดราก้อน
ดากอน
ดราก้อน
ก็มังกรทองเหรอฮะ
ถ้าควรจะใช่ครับที่เปลี่ยนมาที่ เปลี่ยนโฉมจะมาเป็นดราก้อนใช่ป
ใช่มังกรทองแล้วก็มาดากอนดากอนไอ
ี
อืม
ใช่ป่ะครับ ผมจำปีไม่ได้
อ่า
มันมีปัญหาคือว่าผมเปลี่ยนลูกหมากคันชักคันส่งมาเนี่ย เดี๋ยวทีนี้ ไม่รู้จะเกี่ยวกับยางผมไม่แน่ใจเวลา ยางมันจะหมดแล้วเหมือนรถมันชอบดึงอ่ะอาจารย์
ดึง คือมันถึงว่าขับไปแล้วมันดึงซ้ายดึงขวาครับ
มันดึง มันดึงไปข้างอาจารย์
ข้างไหนฮะข้างซ้ายหรือข้างขวา
มันดึงทั้งสองข้างคือว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าผมตั้งศูนย์ใหม่มามันก็ยังไม่ดึงพอวิ่งไปสักพักเนี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
มันจะดึงแล้วแต่ว่ามันจะดึงข้างไหนถ้าเกิดเขาปรับให้ดึงพอเขาปรับให้ไม่ให้มันดึงข้างขวาเนี่ย
อ่า มันก็ไปกินซ้ายอีก
พอวิ่งไปสักพักมันจะดึงซ้ายพอ
ใช่ไหมฮะ
อืม
อ่า
เขาปรับไม่ให้ดึงซ้ายมันก็จะวิ่งไปสักพักใหญ่ๆมันก็จะดึงอีก
อืม
ผมไม่รู้เป็นไรไม่รู้แต่ช่างเขาบอกว่ามันเป็นยาง
อย่างนี้แสดงว่าเขาปรับไม่ดีครับมีปัญหาเดี๋ยวก่อนคุณน้อง เคยไปมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าเช่นไปกระแทกใต้ท้องหรือชนอะไรหรือเปล่าเคยไหม
เคยอาจารย์
หนักเลยใช่ไหม
มันก็ไม่หนักครับ
แต่ว่าเกิดไม่รู้ก็เกิดแต่อุบัติเหตุใต้ท้อง
แต่ มันจะเกี่ยวกับ แต่ผมเคยมันเป็นแบบเนี้ยตอนที่ยังไม่ชนก็เป็นอาจารย์แต่พอผมเปลี่ยนยางมันก็หาย
ฮะ
อืม
พอยางใกล้ๆหมดมันจะเป็นแบบนี้อาจารย์
อืมอืม คือยางเนี่ยยังไม่มันเราทุกครั้งนะครับที่เราเปลี่ยนยางนะ มันโอเคแหละแต่พอวิ่งสัก5,000 กิโลขออภัยเอาสัก10,000 กิโลเนี่ย คุณควรจะมีการไปถ่วงยางด้วยนะ ไปต้องถ่วงนะครับทุก10,000 กิโลเต็มที่มันก็ได้อยู่แค่ประมาณ20,000 30,000อะไรเงี้ยก็ถ่วง ก็ไปถ่วงล้อครับไปถ่วงล้อน่ะ เราต้องทำไม่ใช่บางคนไม่ใช่ว่าครั้งแรกพอเปลี่ยนยางเสร็จปั๊บถ่วงทีเดียวจบไม่ใช่นะครับยางมีโอกาสสึกไปเรื่อยๆแล้วมันก็ทำให้มุม
จะต้อง
ศูนย์ล้อเนี่ยมันผิดไปเพี้ยนไป นะ
อาจารย์แต่เวลาผมเอาเปลี่ยนลูกหมากเสร็จเขา
ฉะนั้น
ก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้นะอาจารย์
ครับ
แต่
ลักษณะนี้เนี่ยลักษณะนี้นะให้ผมเดานะ ว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนทั้งปีกคุณไปใช้วิธีการเปลี่ยนลูกหมากโดยการอัดใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่อาจารย์ยกชุดของใหม่เลยอะแต่เพียงแต่ว่าไม่ใช่ของศูนย์แค่นั้นจ้ะ
นั่นแหละลูกหมากอัดเนี่ยบางทีมันอัดซะจนแน่นแล้วก็มันแน่นจนกระทั่งที่แบบว่า มันก็เวลามันจะให้ตัวมันก็ให้ตัวแบบ ไม่อิสระไงมันให้ตัวแบบเป๋ก็เป๋เลยไงอย่างเงี้ยไงเป๋ก็เป๋ไปเป๋เลยคือมันก็ดึงกันเป๋ไปเดี๋ยวเป๋มาอย่างเงี้ย นั่นคือลูกหมากอัด และลูกหมากอัดไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะฮะหรือว่าใช้งานไม่ได้แต่ว่ามันอยู่ที่ร้านที่ทำด้วย
แต่อันนี้ก็เห็นก็ถอดออกมาจากกล่องนะอาจารย์ผมเห็นก็ออกมาจากกล่อง
ส่วนให ญ่นะลูกหมากอัดเนี่ย ที่ทำกันเนี่ยมักจะไปตอก เขาใช้ภาษาที่ นั่นเขาเรียกตอกตูดอะ ไปตอกท้ายตูดลูกหมากนะครับ ไปตอกมันอย่างนั้นน่ะแล้วมันก็ไม่นานมันก็แข็งเดะทื่อก็คือไม่มีการให้ตัวได้
อาจารย์เนี่ยมันจะเป็นมันจะกี่กรณีมันจะเกี่ยวกับอีกกรณีไหมผมใช้
มัน
spacer ออกสี่จะ6ออก4เนี่ยมันจะเกี่ยวไหมอาจารย์
spacer ล้อเหรอครับ
ครับ
โอ้ไปกันใหญ่เท่านั้นถ้าไปอย่างนั้นก็ไปกันใหญ่เพราะว่า spacer หา spacer ที่หาโอกาสที่เที่ยงไม่ได้คุณหลีกเลี่ยงครับคุณน้องบอกได้เลยว่าคุณไปถอด spacer ทิ้งนะแล้วคุณเปลี่ยนกระทะล้อที่คุณอยากจะนั่นก็ทำเป็นออฟเซ็ตลบไป
อ๋อเอา
ใส่
ใส่
กระทะออฟเซ็ตลบซะ อย่าไปใส่
อ๋อ
spacer แล้วกระทะตรงนี้มันยังถ้ามันยังดีอยู่คุณก็ขาย turn ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ไปออกตัวนี้ยังดีกว่าเพราะว่า spacer นี่เป็นตัวที่ทำให้ล้อเนี่ย ไม่เสถียรเลยมันจะไปเหมือนกับเวลาที่น็อตที่เราร้อยเข้าไปนะเราคิดว่ามันแน่นแล้วอัดน็อตร้อยเข้าไปแน่นแต่ถ้า center bore หรือจุดศูนย์กลางของล้อเนี่ยมันไอ้ล้อนี่มันไม่สนิทจริงๆเนี่ยไม่ เรียกเป๊ะเป๊ะจริงๆเนี่ยมันก็จะเกิดการดิ้นตัว
เนี่ยผมเจอมันจะเป็นเพราะยางใกล้ๆจะหมดเนี่ยอาจารย์
นะฮะ
ถ้ายางใหม่ๆไม่เป็น ผมก็ไม่รู้มันเป็นที่อะไร
ก็ยังใหม่ๆไม่นั่นเนี่ยฮะแล้วยางคุณจะกินเป็นบ้างด้วยแหละนะครับ นะฮะ เราไปเอา spacer ออกครับนะฮะแล้วก็เปลี่ยนกระทะล้อเป็นออฟเซ็ตลบซะ นะฮะ
อ๋อ
คุณโหลดด้วยหรือเปล่าครับ
โหลดครับ
<laughs> นั่นเลยคุณน้องยิ่งแล้วคุณโหลดเนี่ยแล้วยางคุณใช้ซีรีส์อะไร
อ๋อขอบ17 50
2 7 50ยาง2 2เท่าไหร่2 3 3 2 4
205ผมใช้205ขอบ 17 50
205 ยางเนี่ยถ้าหน้ากว้างเท่าไหร่นะโอกาสที่แวบเนี่ยมันมีอยู่แล้ว คือหน้ายางยิ่งกว้างยิ่งตัวแวบเลยฮะตัวที่มันจะเป๋ไปเป๋มาได้เลยถ้าเป็นกรณีที่ถนนลูกคลื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณน้องอยู่ฉะเชิงเทราเส้นที่ออกที่เส้นที่วิ่งจากพนมสารคามมาที่มอเตอร์เวย์เนี่ยไอ้เส้นเนี่ยที่รถเขาวิ่งกันอยู่เนี่ย ตัวทำให้แวบไปแวบมาเลยเส้นตรงนี้ นะ
อาจารย์ไม่ต้องไปขึ้นเรามันดึงตลอดอะ
อะไรนะครับ
สมมติเราวิ่งไปเงี้ยมันจะดึงตลอดอยู่ข้างอาจารย์
อืม
ดึงตลอดไปข้างอาจารย์
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมว่าลอง อันดับแรกไปเช็คที่ตรงลูกหมากตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันมีหลายกรณีที่มันเป็นเหตุที่ทำให้รถแวบได้ทั้งหมดนะฮะที่ว่าที่ดึงเนี่ยนะครับ แต่ผมใช้ก็
ทั้งที่เปลี่ยนหมดเลยอาจารย์ผมเปลี่ยนหมดแล้วนะ
นะฮะ อย่างนี้นะคุณน้องเอาเป็นว่าตอนนี้
เปลี่ยน
ไอ้ยาง205ก็ถือว่าไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่ผมกังวลว่ามันน่าจะเป็นปัญหาที่ตัวลูกหมากของคุณเนี่ย
อาจารย์ อ๋อ
ครับ
เพราะผมก็ไม่เคยเปลี่ยนเพิ่งจะเปลี่ยนเนี่ยชุดแรกของที่ผมใช้มาเนี่ย
ก็แถวนู้นแถวพนมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีร้านแต่มันมีร้านทำนะฮะมี
แต่ผมเปลี่ยนร้านผมเปลี่ยนร้านเฮงใกล้ ใกล้ๆบริษัทไทโร่เลยครับ
อ่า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 
ร้านเฮงออฟโรด
ใช่ใช่มันมีร้านที่ข้ามคลองถ้าข้ามแม่น้ำอ่ะแม่น้ำไปอ่ะนะฮะ อยู่ใกล้ๆเซียงกงเก่าอ่ะใกล้ๆเซียงกงอ่ะ มันจะมีเซียงกงตรงแถวนั้นอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แถวนั้นแหละครับ นะฮะ
โอเคครบถ้วนนะคะคุณน้อง
นะครับ
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
โอเค
ค่ะ
ครับคุณ
ครับ
สวัสดี
น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เนื่องจากว่าเราต้องไปพักกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะมีสายรอเราอยู่ด้วยเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาคุยกันต่อนะคะพักสักครู่ค่ะ
ครับ
วิกฤตปะการังโลกส่งผลถึงแนวปะการังไทย วิกฤตปะการังไทยทำลายวิถีชีวิตชาวประมง ไทยออยล์ร่วมสนับสนุนโครงการเพาะเลี้ยงและฟื้นฟูแนวปะการังหมู่เกาะสีชังแก้วิกฤตปะการังฟอกขาวพลิกฟื้นชีวิตทะเลไทย
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย